ตกปลาอยู่ดีๆ รู้ตัวอีกทีพระอาทิตย์ขึ้น Dredge เป็นเกมที่เหนือความคาดหมายมากๆ จาก setting ของเนื้อหาและ gameplay ที่ไม่ซับซ้อน มันสามารถทำให้เราออกเรือตกปลาหน้าคอมกันเพลิน จนลืมการลืมงาน เราจะได้รับบทชาวประมงที่ไม่รู้เมายามาจากไหน ขับเรือตัวเองชนโขดหินใต้ประภาคารจนเรือล่มและพัง แถมยังได้โรคความจำเสื่อมมาเป็นของแถม ทำให้นายกประจำเมืองเสนอมอบเรือให้เราแลกกับต้องทำงานใช้หนี้ เพราะหมู่บ้านกำลังหาคนตกปลาอยู่พอดี แน่นอนว่าเรื่องราวมันก็คงจะไม่จบแค่เราเป็นชาวประมงตกปลาใช้หนี้ไปวันๆ เพราะสาเหตุที่หมู่บ้านนี้ตามหาคนตกปลา มันก็มีเหตุผลที่ซับซ้อนไปกว่านั้น จากเรื่องราวที่เกิดกับคนตกปลาคนก่อน รวมถึงเหตุการณ์ประหลาดๆเมื่อเราออกเรือยามค่ำคืน ทั้งเรือปริศนาที่เวลาเราเข้าใกล้มันก็จะหายไป หรือโขดหินลึกลับที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้น ทั้งๆที่มันไม่เคยมีในตอนกลางวัน ความลี้ลับ สิ่งปริศนาต่างๆเหล่านี้ มันค่อยๆถูกยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ตามช่วงจังหวะของเกมที่เราเล่น มันสามารถดึงเสน่ห์ความน่ากลัวของท้องทะเลในยามค่ำคืน ออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ที่คุณควรจะได้ลองสัมผัสกันเอง ในส่วนของ gameplay มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อน เราจะได้ออกไปตกปลาโดยการกดปุ่มตามจังหวะไม่ให้พลาดเพื่อที่จะตกปลาได้ไวขึ้น ซึ่งลักษณะมินิเกมก็จะแตกต่างกันออกไปตามประเภทของปลา เราจะได้จัดช่องเก็บของในลักษณะเกม Tetris เพื่อให้เราสามารถตกปลาได้มากที่สุด เก็บปลาได้มากที่สุดระหว่างการเดินทางไปขายที่เมือง ก็ง่ายๆประมาณนี้ แต่เกมมันก็สร้างสิ่งที่เราต้องติดหนึบมากขึ้นไปอีก จากระบบพัฒนาอัปเกรดตัวเรือ ให้เราสามารถแบกของมากขึ้น ขับเรือไวขึ้น เปิดไฟหน้าเรือได้สว่างขึ้น โดยเราต้องไปตามหาวัสดุตามจุดต่างๆ เพื่อมาทำการอัปเกรด เป็นสูตรสำเร็จของการทำให้คนเล่นติดหนึบ ซึ่งทำออกมาได้อย่างง่ายและได้ผล ทำให้เราอยากผจญภัยออกเรือไปตามจุดแปลกๆต่างๆ เพื่อหาวัสดุพวกนี้ ซึ่งถ้าใครยังไม่หนำใจกับระบบตามที่ว่ามา Dredge ก็ยังมีระบบการบันทึกประวัติปลาที่เราตกได้ ทั้งปลาทั่วไปและปลาที่แปลกประหลาดจากสิ่งลี้ลับ อารมณ์ประมาณ Gotta Catch Them All อะไรอย่างนั้น ปริศนาที่มีภายในเกมก็ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรซับซ้อน อาจจะมีความท้าทายบ้างในบางส่วน แต่ทั้งหมดก็จะหนีไปไม่พ้นความเพลินที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่น สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมในเกมนี้ก็คือจังหวะที่ทำออกมาได้เป็นอย่างดี ทั้งความยาก การเรียนรู้สิ่งใหม่ การอัปเกรด การเปิดพื้นที่ มันเกิดขึ้นได้อย่างลื่นไหลและลงตัวมากๆ แสดงให้เห็นถึงความปราณีตในการออกแบบ ซึ่งส่งผลลัพธ์ให้ผู้เล่นได้ประสบการณ์ที่ดีเยี่ยม เพลงในเกมก็สามารถส่งเสริมบรรยากาศที่ลึกลับ หลอน และตื่นเต้นได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเสียงดนตรีและเปียโนที่ขับกล่อมอารมณ์ได้ดีมาก สำหรับเวลาในการเล่นก็เรียกได้ว่ากำลังเหมาะ ไม่สั้นไป ไม่ยืดเยื้อเกินไป กำลังอิ่มเอมกับสิ่งที่เกมนำเสนอ ส่วนใครที่ชอบเก็บ 100% ก็จะยืดเวลาออกไปได้อีกหน่อย และ Achievement ต่างๆ ก็ไม่ได้ยากมากนัก สมเหตุสมผลและกำลังเหมาะกับเนื้อหาภายในเกม สรุป Dredge เป็นเกมที่ถูกออกแบบและขัดเกลาออกมาได้เป็นอย่างดี เกมมีความสมบูรณ์ เล่นเพลิน มีการนำเสนอที่ดี เนื้อหาน่าสนใจ แถมเพลงก็เพราะ เราจะยังต้องการอะไรไปมากกว่าเกมตกปลาที่มาเหนือเมฆแบบเกมนี้อีก และนี่ก็คือรีวิวเกม Dredge จาก an0nyme0w เกมรีวิว ถ้าคุณมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะสำหรับเนื้อหาการรีวิวและการพากย์ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ